ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ป้าเปียกก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งดีงาม แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องดีๆป้าเปียกก็ฝากเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ชามาดิพีซ มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นชาที่มีกลิ่นหอมป้าเปียกชอบมากเลยเวลาที่ป้าเปียกดื่มนะคะ และก็ช่วยระบายดีมากๆด้วยนะคะ ช่วยระบายดีคนเรานี้ถ้าหาก ระบายระบบขับถ่ายของเราดีนะคะ ไม่มีอาหารตกค้าง ลำไส้เราก็จะสะอาด ถ้าลำไส้เราสะอาด ถ้าเรามีการขับถ่ายที่ดีนะคะ ผิวพรรณก็จะสวยด้วยนะคะ ขอ แนะนำนะคะ ชามาดิพีซนะคะ ถ้าจะกรุณาสั่งในนามของกระท่อมชมจันทร์ด้วยก็ก็ดีด้วยนะคะป้าเปียกจะได้มีส่วนกับพี่น้องของเพื่อนด้วย แม้บังแล้วหน้าดำใช่ไหม เงาบังหน้าดำ ปกติหน้าก็ดำอยู่แล้วนะคะ <laughs> ก็ เอาไม่ให้บังซะหน่อยนะ จะได้สว่างขึ้น แบบนี้ไหม โอเคนะคะ ชามาดิพีซนะคะ อ่า ก็ฝากไว้นะคะป้าเปียกก็อยากจะแนะนำนะคะ ว่าเป็นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เป็น เครื่องดื่มที่ที่ดีนะคะ ก็ช่วยให้เรื่องการขับถ่ายนะคะ ก็ดีด้วยนะคะ ใครท้องผูกใครอะไรก็นะ ดีมากเลยแหละ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็อยากจะมาชื่นชมกลับมาทางกกอกนะคะ กกอกนะคะ วันนี้ป้าเปียกคลิปนี้ป้าเปียกมาขอมาชื่นชมแก๊งจำปานะคะ แก๊งจำปาป้าเปียกก็เฝ้าดูเฝ้าติดตามมานานกับการที่แก๊งจำปานี้ได้มาฝึก รำนะคะ ฝึกในการรำ รำถวาย รำ มันเป็นนาฏศิลป์นะคะ มันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะคะ กับเด็กที่มาฟ้อนรำ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีหัวหน้านะคะ หัวหน้าคุณย่าอาชินะคะ แล้วก็ภรรยาผู้ใหญ่นิ่มนะคะ ก็ได้มามีโอกาสฝึกซ้อมเด็กๆนะคะป้าเปียกก็เห็นก็เฝ้าดูมาสักระยะหนึ่งแล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยกันฝึกซ้อมนะคะ แต่หัวหน้ายูทูบเบอร์ท่านไหนนะดีเจเปียกจำไม่ได้ที่อยู่บ้านกกอกเผาว่าหัวหน้าแก๊ง <laughs> ก็คือคุณย่าอาชินะคะล้อเล่นนะคะล้อเล่น ป้าเปียกเห็นเขาฟ้อนรำแล้วก็ไปรำแล้วก็มีรายได้ อันนี้อยากจะชื่นชมนะคะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนนะคะ เพราะว่าการสร้างงานการที่เขามาฟ้อนรำและเขามีรายได้นะคะ ได้รับค่าจ้างในการที่จะ ในการฟ้อนรำในแต่ละครั้งนี้ก็ถือว่าเขา มีรายได้เขาเรียกว่าสร้างงาน เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเด็กๆเอ่อถ้าสมมุติว่าเราอ่ะป้าเปียกดูตั้งแต่เขาฝึกซ้อมมาแล้วก็ได้มารำแล้วก็มีรายได้ โอ้โหเขามีความสุขมากเลย นี่ป้าเปียกบอกอะไรให้นะการฟ้อนรำมันเป็นการออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายยิ่งซ้อมหลายรอบได้เหงื่อนี่ยังยิ่งเป็นการออกกำลังกายได้ทั้งสุขภาพกาย ได้ทั้งสุขภาพใจเห็นไหมคะเข้าฟ้อนรำแล้วก็มีความสุขมีแต่มีประโยชน์มีแต่เป็นราย มีแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายที่ได้ออกกำลังกายได้เหงื่อแข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจในการที่เขามีความสุขในการที่ได้ทำสิ่งนั้น แล้วที่สำคัญมีรายได้เขาเรียกว่าการสร้างงานป้าเปียกก็เคยได้ยินข่าวคราวที่ว่านักเรียนมัธยมหลายๆที่นักเรียนเด็กๆนะคะก็ไป เป็นแดนเซอร์ให้กับวงดนตรีวงหมอลำอะไรวงหมอลำซิ่งอะไรป้าเปียกก็ได้ยินข่าวคราวอยู่เสมอนะคะ นั่นก็คือเป็นการสร้างงานนะคะสร้างอาชีพให้กับเด็กๆด้วยหารายได้ในการหาค่าขนมไปโรงเรียนนะคะ ช่วยเหลือผู้ปกครองอีกแรงหนึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าชื่นชมที่สำคัญนะคะที่แก๊งจำปาที่บ้านกกอกนี้ก็มี ไม่ได้ทำหนักจนเกินไปทำแล้วก็มีความสุขและก็ที่สำคัญปลอดภัยเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลอยู่ตลอดนะคะวันนี้ป้าเปียกก็เห็นแก๊งจำปา เห็นน้องน้ำมนต์นะคะต้องชื่นชมแก๊งจำปาเรียกว่ากลุ่มต้นๆหรือ หัวหน้าแก๊งได้ไหมเนี่ย <laughs> น้องน้ำมนต์มีน้ำใจมากเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เขาต้องสอนมาดีแน่ๆลูกเขาจึงเป็นคนมีน้ำใจ นึกถึงเพลงลุงพลคนกกอกนะคะ เนื้อเพลงนั้นก็เล่าเรื่องชีวิตของลุงพล จริงๆเลยนะคะหลายคนบอกเราว่า feedback กลับมาว่าเป็นเพลงที่เข้ากับ บอกบอกถึงบ่งบอกถึงชีวิตของลุงพลจริงๆเลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ และน้องน้ำมนต์อยากจะชื่นชมตรงที่น้องนำขนมป้าเปียกเห็นน้องน้ำมนต์นำขนมไปแจกให้กับเพื่อนๆแก๊งจำปาแก๊งแก๊งจำปาด้วยนะคะ แล้วที่น่ารักมากๆก็คือคุณย่าอาชินะคะคุณย่าอาชิก็ คอยดูแลนะคะตอนนี้มันเป็นสภาวะสถานการณ์โควิดเราต้องมีระยะห่างใช่ไหมคะเราต้องทำความสะอาดเราต้องดูแลความสะอาดได้ยินเสียงคุณย่าอาชิอ่ะอย่าลืมแมสนะลูกใส่แมสนะลูกอย่าลืมล้างมือนะลูกออกกันห่างๆนะลูกให้มีระยะห่างประมาณว่าคงจะอาจจะกำลังจะฝึกรำนะคะเห็นใส่ชุดสวย บอกว่าให้อยู่ระยะห่างกันหลายเมตรเลยนะไม่ใช่เมตรเดียวนะคะต้องสองเมตรขึ้นนะคะเท่าที่ป้าเปียกดูหรือสามถึงสี่ห้าก็ไม่รู้นะเพราะว่าพื้นที่ก็กว้างอยู่นะคะ นี่แหละนะคะ การดูแลความปลอดภัย สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องให้เด็กปลอดภัยแล้วก็เด็กก็มีความสุข และได้ยิ่งกว่านั้นอีกอ่า เราเราเราท่านท่านก็รู้อยู่นะคะว่าเด็กสมัยนี้เขาติดโทรศัพท์แล้วก็จะเล่นเกมบางทีก็ติดเกมซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะคะ ที่แก้ยากมากๆนะคะ ที่ป้าเปียกดูแลอยู่ก็มีเยอะนะคะเด็กที่ อาจจะติดโทรศัพท์ติดเกมเกินไปทำให้เขาเสียสุขภาพเสียสุขภาพตาเสียด้วยนะคะแล้วก็ สมองสมาธินะคะถ้าเล่นมากเกินไป มีชุมชนนี่แหละป้าเปียกขอชื่นชมนะคะชุมชนกกอกนะคะ ชุมชนบ้านกกอกทำสำเร็จแล้วนะคะอย่างน้อยก็แก๊งจำปาละนะคะที่เขามีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาวางสิ่งเหล่านั้นเอาไว้เทคโนโลยีวางโทรศัพท์เอาไว้ไม่เล่นแล้วโทรศัพท์เล่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ก็เป็นการฝึกสมองเวลาเขาเล่นเกมก็เป็นการฝึกฝึกสมองของเขาด้วยนะคะฝึกสมองของเขาด้วยแล้วก็ อาจจะทำให้มีความสุขด้วยเหมือนกันในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเล่นเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนั่นแหละ มีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาวางโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็มาฝึกฟ้อนรำมาออกกำลังกาย โอ้โห ปัญหาโลกแตก <laughs> ปัญหาที่ว่าระดับชาติที่ป้าเปียกว่าเราถกกันอยู่เสมอว่าทำอย่างไรเด็กถึงจะเลิกเล่นเกมถึงจะเลิกติดเกมโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ เราก็คุยกันว่าเราจะต้องหากิจกรรมอะไรที่เด็กชอบหากิจกรรมอะไรที่เด็กสามารถทำแล้วเขาจะ วางตรงนี้เอาไว้แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่ดีที่มีประโยชน์นะคะทีนี้ก็ นี่แหละป้าเปียกว่าเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากเลยนะคะที่เด็กๆวาง โทรศัพท์แล้วก็วางอะไรสักระยะหนึ่งสักเวลาหนึ่งออกมาฝึกฟ้อนรำไล่รำออกกำลังกาย นี่แหละเหมือนที่ เรามาก็คือมีความสุขทั้งกายมีความสุขทั้งใจนะคะและผู้ใหญ่ก็ ประสบผลสำเร็จในการที่ดูแลเด็กๆนะคะดูแลเด็กๆให้ห่างไกลจากเกมโทรศัพท์มือถือได้ใน ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ป้าเปียกก็มาชื่นชมแก๊งจำปาแล้วก็ย่าอาชิแล้วก็พี่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ดูแล เด็กๆด้วยนะคะ ขอให้สู้ต่อไปนะคะทำสิ่งที่ดีๆเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมแล้วก็เพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตของเด็กนะคะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเด็กดีวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้านะคะป้าเปียกขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนอะสวัสดีค่ะ